สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับใกล้วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มีพวกกระบวนการต่างๆครับที่พยายามที่จะ ปั่นข่าวครับ บางคนก็ผสมน้ำเงินกับกระแดงเข้าไปนะครับ บางคนก็ผสมส้มกับน้ำเงินเข้าไป นะ กองเชียร์หลายๆคนก็อยากให้ผสมส้มกับน้ำเงิน คือ ผมก็เห็นความทุเรศกับพวกนี้ครับ ต้องบอกว่าพื้นฐาน ในการทำงานหรือประวัติการทำงานเราก็เห็นอยู่แล้วว่าพรรคไหนดีพรรคไหนชั่ว แต่เอาความอคติของตัวเองมาวิพากษ์วิจารณ์ นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเองก็ทำงานเต็มที่ ก็พยายามที่จะทำงานเต็มที่ผมบอกเลยครับ ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ในรายการบอกว่าเออก็ดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น ในสภาหรือในคณะรัฐมนตรี ผมยังมองอย่างนี้นะวันนี้ผมจะมาวิพากษ์วิจารณ์ เหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ว่าเรามองดูว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ จะฉีกตัวเองไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นหนทางนะ แม้กระทั่งพรรคชาติไทยเองครับ คือมีสองพรรคเท่านั้นนะครับมีพรรคชาติไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นครับ ถ้าจะออกไปครับ แต่ผมยังมองว่าพรรคชาติไทยจะไปตอบสังคมว่ายังไง ในเมื่อพรรคชาติไทยเองเนี่ยเขาก็ทำงานดีอยู่นะวราวุธก็ทำงานดีอยู่ พรรครวมไทยสร้างชาติโดยขิงเองก็ทำงานใช้ได้ครับ แม้กระทั่งจีรพันธ์ ก็ยังทำงานอยู่ครับ ตำแหน่งไม่เปลี่ยนแปลงอะไรครับ เราก็ได้เห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังมีความสุขกันดีอยู่ครับ แต่ไอ้พวกที่ยุแยงแต่แคงรั่ว พรรคอื่นผมไม่พูดนะครับพรรคกล้าทำยังไงครับดึงแขนดึงขาก็ไม่ไป นะ พรรคท่านวันนอก็ไม่ไปครับ ก็ไม่มีพรรคอะไรแล้วนะ ถ้าบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินี่กระแนะกระแหนพรรครวมไทยสร้างชาติว่า ท่านจะยอมนะครับให้เขาตาหน้า ว่าอยู่กับพรรคเพื่อไทย และจะไปตอบพี่น้องประชาชนยังไงครับ เขาสรุปกันอย่างนั้นครับ ตอบไม่ยากหรอกครับ ผมบอกเลยครับ ถ้าพรรคเหล่านี้นะครับที่จะฉีกตัวออกไปเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าเขาไม่โง่หรอก เพราะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยครับ ต้องบอกว่าขี้กากขี้เกื้อนเต็มตัวเลย เกาตรงไหนคันตรงนั้น เกาตรงไหนเป็นผื่นตรงนั้นครับ นี่คือตัวของพรรครวมอ่าพรรค ภูมิใจไทย ก็ยังไม่จะไม่รอดจะไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดครับ นะ จากโลกในตัวของพรรคภูมิใจไทยเองครับ ส่วนพรรคประชาชนเองครับตอนนี้ก็หาหลักหาเกณฑ์อะไรไม่ได้ ไม่ได้จริงๆนะ ก็พยายามที่จะเกาะไปเรื่อยครับ หลังพิงฝาไปเรื่อย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอก หลายคนก็บอกว่า ถ้าจะยึดถือในหลักการก็พรรคประชาชนเองไปสนับสนุนพรรคไหนพรรคหนึ่งก็ได้ ก็พูดง่ายๆครับมันก็อยากให้ไปสนับสนุนครับเอาอนุทินชาญวีรกูลมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยการตัวเองเนี่ยไม่ต้องมีคณะรัฐมนตรีก็ได้ไม่อยู่ในคณะรัฐมนตรีก็ได้ครับ คุมเสียงอย่างเดียวพอครับ ทุกคนต้องถามบอกว่าไอ้พรรคประชาชนน่ะมันจะยอมหรือเปล่า ไอ้ที่ดิ้นล้มดิ้นตายอยู่ตอนนี้ครับดิ้นล้มดิ้นตายอยู่ตอนนี้ครับ ที่กันแนกันแหนพรรคเพื่อไทยอยู่ตอนนี้ก็ก็คืออยากเป็นรัฐมนตรีกับเขาบ้าง แต่ทำไม่ได้ไง เพราะพรรคร่วมเขาไม่แตก เอาสมมุติว่า นายกรัฐมนตรีนะครับ มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่กันจริงๆเนี่ย ผมจะไม่เอาใจใครหรอกครับผมจะวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับ ถ้าพรรคเพื่อไทย ยังอยู่ พรรคชาติไทยก็ยังอยู่ เออ พรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังอยู่ครับ ได้อาจารย์ชัย ศิริอ่า ที่พรรค เพื่อไทยจะตั้งขึ้นมา นั่นหมายความว่าไงครับ ก็จะอยู่กันครบเทอม แต่ถ้าบอกว่าไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยแล้วครับ แล้วให้พรรคภูมิใจไทยในบริหารการงานกันให้เต็มที่ครับ เออ เขาบอกว่าเปรมเลยครับ เออ ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเปรมเลยครับตำแหน่งต่างๆก็จะได้กันเต็มที่ครับ แต่คุณตอบสังคมได้ไหม ว่าการฉีกตัวออกไป จากพรรค ร่วมรัฐบาลเพื่อจะไปหนุนกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยครับ คุณตอบได้ไหมครับตอบไม่ได้หรอกครับ ผมบอกเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับไม่ได้เดือดได้ร้อนอะไรเลยครับ หอยตามคาดไปเรื่อยฮะ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยด่าพรรคร่วมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเขาไม่ด่าพรรคร่วมนะครับ คนที่เป็นหนังหน้าไฟก็คือพรรคเพื่อไทยนี่แหละ โดนทุกดอก โดนทุกเม็ดครับ ไม่เดือดร้อนครับ แล้วคุณคิดว่าคุณไปนั่งอยู่กับพรรคภูมิใจไทยแล้วครับ คุณจะไม่โดนด่าเหรอ คุณจะไม่ได้โดนป้ายสีมาเหรอครับไม่ใช่เลยฮะ คือไม่มีใครเอาคอรองเฉียงนะครับเหมือนพรรคเพื่อไทยนะ ไม่เคยบอกว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับ ในกระบวนการที่การต่อสู้เนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับ นะฮะ เราเห็นได้ชัด ว่าการทำงานของรัฐบาลนี้ครับ เขากำลังขยับ ถ้าหลุดเปราะนี้ไปได้นะครับ การเมืองจะเปลี่ยนทันทีครับ ผมว่าสาบสูญแม้กระทั่งพรรคประชาชน ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็รอดู จะไปได้สักกี่น้ำครับ คดีบานตะไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวสวไม่ว่าจะเป็นเขากระโดง คดีเก่าคดีใหม่เต็มเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลาอันสมควรจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าไม่รอด เขาเตรียมมา เตรียมมีดเตรียมดาบที่จะฟันอยู่แล้ว ถ้ารอดได้นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหครับเขาต้องอายุยืนพอสมควรแหละ เป็นผู้วิเศษในแผ่นดินเลยล่ะ เราเห็นได้ชัดไอ้พวกนี้ออกมาเนี่ยครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่ง หน่วยงานหรือองค์กรที่จะมาตัดสินนี่ครับ ตีปาหน้าไซไว้ก่อนครับ เพราะว่ากระแสตอนนี้ครับ เขามองว่าอุ๊งอิ๊งรอด ม็อบเองก็บอกว่าจะรวมพลวันที่ยี่สิบเก้า ก็รวมมาครับ ผมว่าถ้าเกิดประเด็นแบบนี้ครับ เออ ถ้าเกิดบอกว่า กระแสเป็นบวกต่อนายกรัฐมนตรีครับการทำงานของนายกรัฐมนตรีเดินต่อไปได้ครับไอ้พวกนี้ ยังไงเสียขึ้นเวทีครับคงจะมีคนโดนคดีไป ไม่มากก็น้อยครับ เพราะสติแตกแล้วนี่ เพราะว่ามันไม่ได้อย่างใจตัวเองครับ ตั้งแต่ที่รัฐสภาวันนั้นครับ ก็ยังมีคนจะติดคุกแล้วไง ออกมาบอกว่าจะมาต่อต้านจะมาขับไล่ครับ ยังนะ ผมเชื่อวันนั้นนะครับ มันจะมีคนนะ กระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาตายผมเชื่อ เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้อย่างใจไง ที่ออกมาลนลานอยู่ทุกวันนี้ครับออกมาตีโพยตีพายอยู่ตอนนี้ครับ อยากเห็นการ เขาเรียกว่าอยากเห็นความล้มเหลวของตระกูลชินวัตรครับ ผมบอกแล้วนะ ผมพูดหลายทีแล้วนะ ว่าชั่วโมงนี้ครับ นายกทักษิณไม่มีไว้ให้รังแกนะ ไม่มีไว้ให้รังแกแน่นอนครับ สมัยก่อนมึงทำอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจเผด็จการครับ ที่บอกว่าจบแล้วครับนายจบแล้วครับนายเนี่ยครับ เพราะว่านายกทักษิณอยู่นอกประเทศ ไม่ได้พูดไม่ได้เจรจา ก็เลยอ้าปากได้ครับ ก็เลยยิงไง จองหองไง ลืมคุณเก่าไง ก็เลยพูดได้ครับ แต่เวลานี้นายกทักษิณนะอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในประเทศไทยครับมึงเมินเสียเถอะครับ ทักษิณเนวดาย ไม่มีวันตายครับ ชื่อเสียงเกียรติยศ บารมี ยังครบถ้วนครับ ที่บอกกันนะที่มาใหม่ๆครับเลือกตั้งที่ไหนบอกว่า นายกทักษิณบารมีเสื่อมแล้วครับ แต่เสื่อมทำไมพวกมึงจะดิ้นดิ้นล้มดิ้นตายล่ะครับดิ้นล้มดิ้นตายอยู่ตอนนี้ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพวกมึงเนี่ย พูดแต่ปากเท่านั้นกระใจมึงคิดมึงหวาดผวามึงกลัวไงครับ นายกทักษิณไม่ได้ทำอะไรให้พรรคอื่นเลยครับ นายกทักษิณ ทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเขากลับมาครั้งนี้ครับเขาพร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนแม้จะไม่มีตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นครับ แต่คนที่มีตำแหน่งจริงๆครับ เคยเข้าร่วมรัฐบาล อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต แต่กลับไม่ทำอะไรเลยครับ สังคมก็เห็นอยู่แล้วครับพี่น้องประชาชนไม่ได้โง่ พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วว่าเออไอ้พวกนี้มันจริงอย่างที่นายกทักษิณพูดครับ เอารอเอาเท่ แต่งานไม่ทำครับ พอไปเท่านั้นครับ งานต่างๆที่ผุดออกจากรัฐบาล จากพรรคร่วมครับ มันเป็นกระแสครับสังคมให้การยอมรับทันอกทันใจในการทำงานครับ ส่วนเรื่องชายแดนนี่ครับแล้วแต่มันจะวิพากษ์วิจารณ์กันไปครับ บอกว่าเป็นกบฏบ้างเป็นไส้ศึกบ้างครับนั่นเป็นแนวคิดของเอาพวกอุบาทนะฮะ เออ พวกนักวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนจะเหมือนธนพรพูด ธนพรบอกว่า เขามองบอกว่า เหมือนรัฐบาลเนี่ยครับถ้ามีอะไรเป็นไปจะดึงเอาพรรคพลังประชารัฐกลับมาอีกครับโธ่ ไอ้ความคิดเหี้ยๆสันดานแบบนี้ครับ เขาจะกลับมาทำไมเขาบอกว่าพลเอกประวิตรนะครับถ้าจะกลับมาเนี่ย มาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ คุณจะยอมเอาศักดิ์ศรีของคุณกลับมาเหรอ กับคนที่ตาหน้าบอกว่าประชาชนหลายคนเนี่ยที่มันอ้างบอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่ครับเป็นพรรคขายชาติว่าอย่างนั้นครับนี่คือธนพรมันพูดอย่างนี้นะเออ ธนพรมึงลืมไปเลยว่า กล่าวถึงนายกไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับภาคหนึ่งนะครับอยู่ในการการดูแลของ พลเอกประวิตร มึงลืมไปแล้วว่าแผ่นดินไทยไม่ได้เสียในช่วงของ นายกอุ๊งอิ๊งไง ไอ้ที่มึงกล่าวหาบอกว่าศักดิ์ศรีที่มีอยู่นะครับคิดดีแล้วหรือที่จะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยนะครับไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวที่มึงยกเขาไว้นั่นแหละครับมึงได้กินอะไรครับกูถามหน่อย ที่ไปเลียกระโปงเขาอยู่ตอนเนี้ย เออ มึงได้อะไรจากเขาครับ ที่มึงเชียร์สะบั้นหันแหลกอยู่ตอนนี้ครับ ไอ้ตัวนั้นน่ะที่ทำให้เสียแผ่นดินน่ะ มึงไม่คิดมั้งล่ะ เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองครับ ในอดีตมันเสียไปแล้วครับ รัฐบาลชุดนี้ครับมีการสู้รบกันเราถึงได้รู้ปูมหลังว่าไอ้พวกนี้ครับทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนครับมีมึงคนเดียวธนพรครับ ที่มึงไม่ ไม่ใช่มึงไม่รู้นะครับมึงไม่พูด เพราะตอนนี้กูรู้ว่ามึงเกลียดพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกว่าในหัวสมองของมึงนี่หวาดผวาไปหมดแล้ว เพราะมึงเกลียดเขาไง มึงก็คนหนึ่งครับที่สนับสนุนพรรคประชาชนมึงบอกว่าโมเมนตัมเนี่ยครับตอนนี้ส้มกับน้ำเงินครับถ้าบวกแล้วครับมีภาษีดีกว่าครับมึงไปบวกเลยกูบอกเลยธนพร เออ ไปบวกเลยครับ ยกมือท่วมหัวด้วย มึงช่วยบอกเด็กๆในพรรคประชาชนนะไปบวกกับพรรคภูมิใจไทยเลยครับ สมัยหน้า กูพูดมาหลายรายการพูดทุกพูดทุกเวลาและช่วงทุกทุกช่วงเวลาด้วยบอกว่ามึงประกาศไปเลย ว่ามึงจะไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแล้วครับไม่เอากับพรรคเพื่อไทยแล้วครับประกาศไปเลยครับ กล้าเปล่าครับ มึงกล้าหรือเปล่า ถามมึงอย่างนี้แหละครับธนพร ในฐานะมึงเป็นกองเชียร์มึงเป็นคนที่ออกทุนช่วยเหลือเขาโดยซ้ำไปบริจาคช่วยเหลือเขาโดยซ้ำไป เชียร์กันนะ กูอยากรู้เหมือนกันล่ะครับ ไอ้พรรคการเมืองเนี่ย ที่ไม่เห็นหัวประชาชน ทั้งพรรคพลังประชารัฐทั้งพรรคประชาชนนั่นแหละครับที่ขัดขวางการ ได้มาซึ่งความสุขของพี่น้องประชาชนอยู่ตอนนี้ครับ ประกาศมาเลยครับ ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงครับ สมัยก่อนที่ได้มาก็คือตกปลาในบ่อเพื่อนนะ ผมวิพากษ์วิจารณ์อะไรค่อนข้างจะแน่นอนนะผมบอกเลย ที่ท้าเขาหญิงหญิงบอกว่ายุบสภายุบสภาเนี่ยครับ ตัวเองพร้อมขนาดไหนครับคิดว่ากระแสตัวเองเนี่ยแหมยังไงเสียก็ชนะ คิดผิดหรือมั้งครับ เข้าข้างตัวเองเกินหรือไปไปหรือเปล่า ผมมองยังไงครับกระแสตอนนี้ครับ มันเละเทะ มันหาแก่นสารไม่ได้เลยครับพรรคฝ่ายค้านตอนนี้ครับ ยิ่งหลายๆอย่างครับมีความสัมพันธ์ มีการเจรจากับพรรคการเมืองที่ ต้องบอกว่าสังคมในเขาตราหน้าว่าพรรคนี้คือโคตรสกปรกเลยครับ เขาอยู่ในคลองแสนแสบมึงเสือกกระโดดลงไปอยู่กับเขาด้วยครับ ตรงไหนสะอาดนะครับ ตรงไหนที่พี่น้องประชาชนเชื่อถือล่ะครับ แต่ก่อนมามึงก็ใช้วาทกรรมครับ อย่างพรรคเพื่อไทยน่ะสู้ไปกราบไปครับตอนเนี้ย แล้วมึงล่ะเออ ที่ไปตาหน้าเขาบอกว่าตบัดสัตว์น่ะ หลายประเด็นที่มึงกล่าวหาเขานะครับ ที่บอกสู้ไปกราบไปเนี่ยครับ ตอนนี้มึงไม่กราบใช่ไหมเอาหัวไถดินไปใช่ไหม คือใช้วาทกรรมเนี่ย ด้อยค่าคนอื่นด้อยภาพพรรคอื่นครับ เหมือนตัวเองเลิศเลอเหมือนตัวเองเคยบริหารให้ประเทศนี้มันประสบความสำเร็จมาแล้วครับ ยังไม่เห็นแม้กระทั่งเล็บก้อยเล็บตีนเลยครับ ไม่เคยจับอะไรเลยครับ ซึ่งพรรคตัวเองก็เฉาโชว์มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นคัดคนเข้ามาลง ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาจารไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติด ไม่ว่าจะลักเล็กขโมยน้อยครับมีครบครับ แล้วอย่างนี้จะให้พี่น้องประชาชนเชื่อใจได้ว่าพวกมึงนี่ฮะ คิดดีต่อประเทศ คิดดีต่อประชาชน เห็นประชาชนเป็นตัวตั้ง ที่จะทำประโยชน์ให้เขาได้ลืมหูลืมตาได้เหรอครับเขาไม่เชื่อหรอกครับ ที่ท้าเขาเยงๆบอกยุบสภาเลยครับ โหวตครั้งไหนก็ชนะ โพลไหนก็ชนะครับ มึงจะได้รู้ไง ว่า เหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ มันมันเรื่องจริงนะที่รัฐบาลก็ทำงานอยู่ตอนนี้ครับ เขาเห็นผลงาน เขาโชว์ผลงานให้เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ยุบสภาเมื่อไหร่ครับ ได้เสียครับผมบอกเลยครับ ไม่ต้องไปท้าเขาไม่ต้องไป ประมาทเขาครับ ยังไงเสียครับ มึงไม่มีไพ่ต่อแน่นอนครับ ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ